สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าเพื่อไทยวันถูกชิงยุบสภาช่วงไร้กฎหมายเลือกตั้งให้รัฐบาลรักษาการออกกติกาเอง สมคิดเชื้อคง สส.อุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีว่าเห็นใจพลเอกประวิตรที่ต้องมาเป็นผู้นำประเทศในภาวะที่รัฐบาลกำลังเป็นขาลง ตนเชื่อว่าพลเอกประวิตรไม่สามารถนำพาประเทศไปสู่สิ่งที่ดีกว่านี้ได้เนื่องจากพลเอกประวิตรก็ร่วมรัฐบาลนี้มา8ปีเช่นเดียวกัน สิ่งที่รัฐบาลทำมาส่วนหนึ่งก็มาจากพลเอกประวิตรคงไม่มีแนวคิดใหม่ๆมาทำให้อะไรนั้นดีขึ้นอีกทั้งการเป็นรักษาการแค่ไม่นานจะเอาอะไรมาทำให้ประเทศนี้ดีขึ้น คงทำได้แค่รักษาอำนาจกลุ่มตัวเองเพื่อประโยชน์กลุ่มตัวเองเท่านั้น ทางออกที่ดีที่สุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาควรลาออกเพื่อให้มีการสรรหานายกคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่บริหารประเทศอย่างเต็มตัว เพื่อจะมีอะไรที่ดีขึ้นกับประเทศบ้าง ผู้สื่อข่าวถามว่ากังวลหรือไม่หากพลเอกประวิตรจะชิงยุบสภาในช่วงที่ยังไม่มีกฎหมายเลือกตั้งนายสมคิดกล่าวต่ออีกว่านี่คือสิ่งที่ฝ่ายการเมืองวิตก ว่าหากยุบสภาแล้วไม่มีกฎหมายเลือกตั้งจะเป็นการโยนอำนาจไปให้รัฐบาลรักษาการเป็นผู้ออกกติกาเองแล้วจะเป็นประโยชน์กับฝ่ายพวกเขาเพียงฝ่ายเดียวอีกทั้งหากรัฐบาลรักษาการใช้พรก.ในการเลือกตั้งสุดท้ายจะนำไปสู่การตีความว่าการเลือกตั้งชอบหรือไม่ ถ้าไม่ชอบขึ้นมาทุกอย่างจะเข้าสู่สุญญากาศแล้วประเทศไม่มีทางออกแต่หากมีการยุบสภาเราก็พร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งเราพร้อมตลอด แต่ถึงอย่างไรทางออกที่ดีที่สุดอยากให้รอกฎหมายเลือกตั้งให้มีผลบังคับใช้ก่อนแล้วรัฐบาลยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่ให้ประชาชนได้เลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของพวกเขาแบบนั้นจะดีที่สุด ความคืบหน้าล่าสุดสส.ประชาธิปัตย์ขอบคุณศาลรัฐธรรมนูญสั่งบิ๊กตู่หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวขอคนรุ่นใหม่อย่าหมดหวัง นายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ เรื่อง ว่าจุดจบของพลเอกประยุทธ์หากเกิดขึ้นจริงไม่ใช่จุดจบของการสืบทอดอำนาจเพราะพลเอกประวิตรคือผู้ที่สืบทอดอำนาจต่อจากพลเอกประยุทธ์ ในฐานะสสร่วมรัฐบาลที่ได้โหวตไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ในการอภิปรายที่ผ่านมา ผมขอขอบคุณที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ ผมหวังว่าศาลรัฐธรรมนูญจะได้มีการ เร่งรัดในการตัดสินกรณี 8 ปี เพื่อให้เกิดความชัดเจนต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่ดี และเป็นเพียงก้าวแรก ที่จะกลับมาฟื้นฟูประชาธิปไตย ผมขอให้กำลังใจคนรุ่นใหม่ นักการเมืองสู้ต่อไปอย่าหมดหวัง เพราะการต่อสู้เรื่องนี้น่ะยังไม่จบ ยังมีการสืบทอดอำนาจอยู่ เพราะลุงตู่ไป แต่เราได้ลุงป้อมมา แทบไม่มีความแตกต่างกัน เราทุกคนต้องต่อสู้เพื่อหยุดระบอบสืบทอดอำนาจให้ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องมีการยกเลิกการให้สวมีอำนาจเลือกนายก และปฏิรูปประเทศ ปฏิรูปกองทัพ กระจายอำนาจให้ประชาชน สุดท้าย สิ่งนี้น่ะที่ต้องการยกเลิกมากที่สุดคือยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เพราะการสืบทอดอำนาจนั้น ไม่ใช่เพียงบุคคล แต่คือระบอบ นายพนิษฐ์กล่าว ความคืบหน้า นิพิฏฐ์เล่าความรู้สึกที่มีต่อพลเอกประยุทธ์ขาดสะบั้น ยัน ท่านครบวาระ 8 ปีแล้ว 25 สิงหาคม นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย เขียนข้อความผ่านทาง Facebook แสดงความคิดเห็น ถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญ รับคำร้องวาระดำรงตำแหน่งครบ 8 ปี ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หยุดปฏิบัติหน้าที่ โดยเขียนเรื่องของความกระหายใคร่รู้ รายละเอียดระบุว่า ผมไม่ใช่คนที่ไม่เป็นมิตรกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ผมคิดเสมอว่าผม เป็นกัลยาณมิตรกับท่าน อย่าใครริจะผลักผมเป็นฝ่ายตรงข้ามนะครับ ผมเชียร์และให้กำลังใจท่านมาตลอด ให้ท่านแก้ปัญหาประเทศชาติได้สำเร็จ แต่ต่อมาใจผมเริ่มออกห่างจากตัวท่าน ออกห่างตอนไหนหรือครับ ออกห่างตอนที่ท่านน่ะ from ครม.เพราะเห็นองค์ประกอบคนที่เป็นรัฐมนตรีหลายคนนั้น เป็นคนที่เคยอยู่ตรงข้ามกับพลเอกประยุทธ์ และหลายคนคือคนที่เป็นเหตุให้ท่านยึดอำนาจ เมื่อคนที่เคยอยู่ตรงข้าม ท่านกลับมาสนับสนุนท่าน ผมก็ถอยห่างจากท่านไป แต่ก็แอบเชียร์ให้ท่านใช้เวลาทำงานให้บ้านเมืองสำเร็จ ระยะหลังๆ ผมไม่ค่อยสนใจท่านเท่าไหร่ถือว่าปล่อยท่านไป ให้ถึงเวลา 8 ปีเต็มของท่าน ก็ถือว่าเราจากกันด้วยดี ครั้นท่านอยู่มาครบ 8 ปี ผมเป็นนักกฎหมายที่ตีความว่าท่านครบวาระแล้ว เมื่อท่านบอกว่าท่านยังไม่ครบ ท่านไปต่อได้อีก ความรู้สึกที่ผมมีต่อท่านน่ะก็ขาดสะบั้น ผมตีความกฎหมายโดยปราศจากอคติ 4. ตีความโดยใช้ความรู้สึกที่มีอยู่เหนือความรู้สึกใดๆ เอาละผมน่ะบอกเสียเลยว่าใครที่บอกว่ารอศาลเถอะให้ศาลตัดสินผมว่าก็พอรับได้ในระดับหนึ่งแต่ผมน่ะไปไกลกว่านั้นผมคิดว่าความเจริญงอกงามทางสติปัญญา มันจะมาจากการถกเถียงกันด้วยปัญญาโต้แย้งกันด้วยความสุภาพ เราจะรอคนอื่นตัดสินโดยไม่ไขว่คว้าหาความรู้อะไรเลยผมว่ามันไม่ใช่ พลเมืองในระบอบประชาธิปไตยผมเริ่มหงุดหงิดที่บางท่านให้ความเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผมหงุดหงิดเข้าไปอีกเมื่อคนคนนั้นอธิบายว่าครม.อาจมีมติให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาการนายกรัฐมนตรีอีกก็ได้ ถึงวันนี้น่ะผมก็รอเหมือนที่หลายคนรอน่ะแต่ผมไม่ได้รอว่าพลเอกประยุทธ์จะไปต่อได้หรือไม่สิ่งที่ผมรอคือรอเหตุผลของศาลที่ใช้ในการวินิจฉัยว่าศาลใช้หลักการอะไรในการวินิจฉัยผมคิดไม่ออกจริงๆมันเกินสติปัญญาความรู้ทางกฎหมายของผม เหตุผลของศาลนี่คือสิ่งที่ผมกระหายใคร่รู้ ความคืบหน้านิพนธ์พร้อมน้อมรับคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญชี้สถานะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยยันทำดีที่สุดแล้ว 25 สิงหาคม 2565 นายนิพนธ์บุญญาวณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยกล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัย พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยหรือไม่ในวันที่ 14 กันยายนกรณีถูกสั่งพ้นนายกอบจ.สงขลาว่าตนได้ชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญไปหมดแล้ว ทั้งในประเด็นข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไร เพราะข้อห้ามที่ว่าขาดคุณสมบัติทั้งที่การถูกสั่งให้ออกจากราชการต้องเป็นการสั่งให้ออกจากการทุจริตหรือประพฤติมิชอบ นายนิพนธ์กล่าวต่ออีกว่าแต่กรณีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.สั่งเรื่องของตน เป็นเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่มีเรื่องทุจริตและตนนั้นได้ชี้แจงไปว่าสมัยเป็นนายกอบจ.สงขลาขณะนั้นมีการทุจริตการประมูลรถอเนกประสงค์ซ่อมบำรุงทาง2คันและที่ไม่จ่ายเงินให้กับบริษัทที่ชนะการประมูลเพราะมีหนังสือจาก จังหวัดสงขลามาว่าให้ระงับการจ่ายเงินไว้ก่อนและมีการรายงานข้อเท็จจริง นายนิพนธ์กล่าวว่า เมื่อสอบข้อเท็จจริงก็พบว่ามีการฮั้วกันจึงทำให้เกิดคดีขึ้นผู้ว่าสงขลาก็ให้ปฏิบัติตามหนังสือ ข้อสั่งการของกระทรวงมหาดไทยฉบับวันที่ 17 ธันวาคม 2552 ถ้าคดีอยู่ในศาลก็ให้รอจนกว่าศาลจะพิพากษาจนถึงที่สุดนอกจากนั้นยังมีการตั้งคณะกรรมการสอบว่ามีการฮั้วหรือไม่ซึ่งชัดเจนว่ามีการฮั้ว โดยนำเอกสารปลอมมาใช้ในหน่วยงานของรัฐ และนำไปสู่การแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ชนะการประมูล ซึ่งทั้งสภ.เมืองสงขลาและกองปราบปรามก็สั่งฟ้องเรื่องใช้เอกสารปลอม ซึ่งศาลออกหมายจับผู้ต้องหาหมดแล้ว และผู้ต้องหาก็หนีคดีไปอยู่ต่างประเทศหมด ดังนั้นการที่ตนนั้นไม่จ่ายเงินเพราะมีการฮั้วกันจะให้จ่ายได้อย่างไร นายนิพนธ์กล่าวต่ออีกว่า ส่วนคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยให้ตนออกจากตำแหน่งนายกอบจ.สงขลานั้น ตนได้ฟ้องศาลปกครองกลางให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวดังนั้น ก็ต้องรอคำพิพากษาศาลปกครองกลางจะออกมาอย่างไร หากมีคำพิพากษาสั่งเพิกถอนคำสั่งกระทรวงมหาดไทยก็ถือว่าไม่มีคำสั่งดังกล่าวแล้ว เมื่อถามว่า กังวลต่อคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ นายนิพนธ์กล่าวว่าทั้งหมดได้เรียนให้ศาลรัฐธรรมนูญทราบแล้ว และพร้อมน้อมรับคำวินิจฉัยของศาล เพราะถือว่าตนทำดีที่สุดแล้ว และที่ทำนั้น ก็เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของแผ่นดินโดยแท้ ไม่เช่นนั้นคงไม่มีใครกล้าปกป้องผลประโยชน์ของชาติในวันข้างหน้า